สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มวยถูกคู่ครับวันนี้ SANY SY 200C ครับ ปะทะกับ Cat ทวิล่า 320 D2 ครับคันนี้ ทอยทรายครับ งานเป็นงานบ่อทรายนะครับ เป็นงานบ่อทราย งานบ่อทรายที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ดูการทำงานกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ น่าจะประมาณ2 ปีแล้วผมไม่ได้ลงคลิป แหมเสียงบุ้งกีดังหน่อยครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปแล้วครับ เสียงบุ้งกีรถแก๊สดังขนาดนี้ SANY ดังกว่านี้เยอะครับ อยู่บ่อทรายนี้ ทำงานหนักมาก ทำงานแต่ คัน SANY นี้ ทำบางวันทำตั้งแต่ตี 5นะครับตี 4ตี 5ก็ ต้องมาตักทรายแล้ว ตี 4ตี 5มาตักทรายกว่าจะได้เลิกงานก็ บางวันก็ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนะครับ กว่าจะเอาทรายขึ้นจากหลุมเสร็จ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไม่ยาวนะครับ คลิปนี้ เอาสัก 7-8 นาทีดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันหน้ามีเวลาจะ ถ่ายให้ดู ตอนเขย่าทรายนะครับ ที่เขาทำทรายกัน กว่าจะได้ทรายออกมาสวยๆ เพราะว่ามันไม่ใช่ทรายแม่น้ำนะครับ แต่ SANY นี้ จะขยายบ่อครับเนี่ยขยายบ่อทรายให้กว้างกว่าเดิม นี่ลีลาเยอะจริงๆ เสียงนิ่มมากครับ อยู่กับทรายไม่ต้องห่วงนะครับสลงสลักปุ้งกี้ บูทข้อโซ่นี่ไปหมดแล้วครับนี่รถเพิ่งจะได้ปีหน่อยๆเองครับ SANY เสียงปุ้งกี้ดังมาก แคทยืดสุดแขนนะครับ ทอยขึ้นกองสต็อกไว้นะครับให้มันแห้ง พรุ่งนี้ก็วิ่ง ทอยไปลานข้างบนนะครับ วิ่งทอยไปลานให้ ลานเป็นคนขายนะครับ ลานข้างบนจะอีกเจ้าหนึ่ง ข้างล่างนี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับ มุมมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ไม่ทำงานยังมาจะยืนบังเขาอยู่ SANY ช่วยๆกันหน่อย แต่เสียง SANY นี่ นิ่มมากเลยครับ เสียงเครื่องนิ่ม ผมลองขับดูแล้ว control นี่นิ่มเร็วครับ แหม่หมุนไม่ได้ กลัวชนกันนะครับ โอ้ยแห้งล่างแห้งงาม แห้งล่างรู้แห้งงามใช่ เดี๋ยวดูแคททำงานบ้างครับ SANY ตักส่งมาจากบ่อนะครับ SANY เป็นคนถอยขึ้นจากบ่อ ขับโดยพี่บี้ครับ SANY เซียนบ่อทรายครับคนนี้ทำทรายนี่โอ้โห สุดยอดครับการทำทรายแก เดี๋ยวคลิปหน้าจะ วันไหนว่างนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายการทำทรายให้ดูนะครับ จะมีเขย่านะครับเขย่าในหลุมแล้วก็ นี่ไอตัวนี้น่าจะติดดินมาเอาทิ้ง ใช้ได้แล้วก็เอามานะครับ ที่ติดดินมานี่ไม่ใช่อะไรครับคือจะขยายบ่อ ขยายความกว้างครับ วันหนึ่ง คนดูดแกว่าแกอยากดูดวันหนึ่ง2 หลุม อีทีนี้หลุมเรามันเล็กนะครับหลุมที่2บ่าย 3 โมงเย็นอย่างเงี้ยก็เต็มแล้วนะครับ ก็ต้องขยาย พูดภาคกลางก็จะภาษากลางก็จะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เขินๆในอายเหมือนกันครับ เพิ่งจะกลับมาถ่ายคลิปอีกทีนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปนานน่าจะ2 ปีครับ2 ปีน่าจะได้ ก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องส่วนตัวนะครับก็เลย หยุดพักไป นานพอสมควรนะครับ หยุดพักนานอยู่ แม้ว่าจะทำคลิปสั้นๆนะครับ ยาวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ทอย ทรายขึ้นไปส่งที่ลานข้างบนนะครับ10 ล้อผมจอดอยู่นู่นนะครับผมมาขับ10 ล้อ 10 ล้อจอดอยู่ข้างหลังนะครับหลังกองทราย เดี๋ยวคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้นะครับรอชมคลิปต่อไปเดี๋ยว ถ่ายตอนทำทรายให้ดูนะครับ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเด้อ สำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ